ครั้งแรก ยกว่าดูมีน้ำหนัก ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเนื้อโลหะ แต่พอมาพิจารณาดูอีกที บางทีอย่างเรซินเขาก็ใส่ข้างในพวกทรายให้มันมีน้ำหนักได้ อันดับที่สองก็ลองดมกลิ่น แต่อันนี้ดมกลิ่นก็ไม่ได้มีกลิ่นของเรซิน แต่ก็ต้องขูดดูเนื้อ ขูดดูเนื้อจึงทราบว่าองค์นี้ถึงแม้ว่าหนักเป็นเกินครึ่งกิโล เกินครึ่งกิโล ก็ยังเป็นเรซินมิใช่โลหะ